ขอได้โปรดมีพระเมตตา รับการสักการะ ของเหล่าสานุศิษย์ผู้มีบุญ ที่จะประกอบพิธีกรรมมหามงคลในวันนี้ จงมีความราบรื่นมีความสำเร็จ ดังจิตที่ปรารถนา ขอพระพายเจ้าเอ๋ย พัดพา สุคันธรส กลิ่นกำยานหอมนี้ ให้ฟุ้งไปทั่วจักรวาล ทั่วทั้งสิบทิศ ขอให้เทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดรับการบูชา และอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเทอญสาธุ
สี่ท่าน ได้อัญเชิญควันกันกำยานหอมกฤษณากัน จากประเทศอินเดีย อธิษฐานจิตทั้งหมดสี่ทิศ เรียนเชิญเลยครับ
ทั้งห้าสี่ทิศ เป็นการบูชาถวายกำยานหอม แก่เทพยดาเจ้าทุกชั้นดินชั้นฟ้าประจำทิศทั้งสี่ ยกขึ้นระดับเพียงตา ยกขึ้นระดับเพียงตา ทิศตะวันออกท่านท้าวทัตตรสผู้เป็นใหญ่ ทิศใต้ ท่านท้าววิรุณปักผู้เป็นใหญ่ ทิศตะวันตกท่านท้าววิรุณหกผู้เป็นใหญ่ ทิศเหนือ ท่านท้าวกุเวรเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ขอได้โปรดมีพระเมตตา รับการสักการะ ของเหล่าสานุศิษย์ผู้มีบุญ ที่จะประกอบพิธีกรรมมหามงคลในวันนี้ จงมีความราบรื่นมีความสำเร็จ ดังจิตที่ปรารถนา ขอพระพายเจ้าเอ๋ย พัดพา สุคันธรส กิ่งกำยานหอมนี้ให้ฟุ้งไปทั่วจักรวาลทั่วทั้งสิบทิศ ขอให้เทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดรับการบูชา และอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญสาธุ
ณเวลาอุดมมงคลอาธิปดีชัยชนะราชาฤกษ์นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ดรสมชัยวงษ์เจริญ บัณฑิตผู้ทำพิธีพราหมณ์และคณะเจ้าภาพผู้ร่วมพิธีในวันนี้ ขอพระราชานุญาต ประกอบพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์ พุทธาเทวาภิเษก สีพึ่งปิยะเมตตามหาเสน่ห์ ว่านมงคลร้อยแปด และเปิดสถานที่ประทับแห่งองค์พญาอนันตนาคราชณสระน้ำอโนดาตจำลองเชิงเขาพระสุเมรุ หยินหยางจุดหมุนเวียนแห่งพลังงานชีวิตพร้อมกับงานฉลองผ้าพระกฐินสามัคคี วัดปากเหมืองตำบลหัวมุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ขอพระบารมีพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระมหาโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร กวนอิม ท้าวจตุมาราชทั้งสี่ทิศ พระอรหันต์ทั้งแปดทิศ เกศาธาตุอรหันตธาตุเทพเทวาลุกขเทวดาพฤกษาเทวาพระเสื้อวัดพระทรงวัดพระหลักวัด อดีตเจ้าอาวาสวัดทุกๆรูป องค์พญาอนันตนาคราชสิบเอ็ดเศียร ผู้ทรงมหาอิทธิฤทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดเสด็จมาเปิดสิบหกห้องชั้นฟ้า เปิดสิบห้าชั้นดินเปิดสิบเอ็ดชั้นบาดาล เปิดที่เปิดทางแม่พระธรณีเจ้าขาได้โปรดเสด็จมาเปิดแสงสว่างเปิดความเป็นสิ่งมหามงคล ให้งานพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาเลิกนี้มีความสะดวกราบรื่นมีความสำเร็จสำเร็จผลสืบไปด้วยเทอญ อัญเชิญจากตุมาราชทั้งสี่ทิศ ปุริมติสังทาตารโถ ภาษาสติคันธพานัง อาธิปติ มหาราชา ยาสาสิโน ปุตตาปิตัสสะภาโว มหาพรายทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโต ยาสาสิโนโมทามานาอัตถังสุ ข้าแต่ท่านท้าวท้าวตรส ผู้ปกปักรักษาโลกด้านทิศตะวันออกปกครองเทวดาที่เป็นคนธรรพ์ทั้งหลายพระองค์มีฤทธานุภาพรุ่งเรืองมากได้โปรดเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้เถิด ทักขินันจติสังราชา
นะ ภะโมตาตุ นักขตังสุมังคลังสุปาปะตังสุ ตังสุ สุโม ตุยา วิ ปัมมาจาริสุปะตะเกนังกายธรรมังวาจาธรรมังปะตะตินัง เกนังมโนกัมมัง เตปะตะตินาปะตะตินานิกะ นลปันตะเตปะตะติเน
ประกอบพิธีดับเทียนชัย ประกอบพิธี